สเพปุระที่มายะที่สายะปุคลาอเวราอพยาปชาอานิคาสุขีอตานังบริหารันตุสเพปชิมายะที่สายยะปุคลาอเวราอพยาปชาอานิคาสุขีอตานังบริหารันตุสเพอุตตรายะที่สายะปุคลาอัพยาปุคลาอเวราอัพยาปชาอานิคาสุขีอตานังบริหารันตุ สเพทขินายะที่สายะปุคลาอเวราอพยาปัชาอนิคาสุขียตานังปริหารันตุสเพปุรธิมายะอนุที่สายะปุคลาอเวราอพยาปัชา อนิคาสุขีอตานังบริหะรันตุสเพปชิมายะอนุทิ่สายะปุคลาอเวราอพยาปชาอนิคาสุขีอตานังบริหะรันตุสเพอุตรายะอนุทิ่สายะปุคลาอเวราอพยาปชาอนิคาสุขีอตานังบริหะรันตุสัเพ ทักขีนายะอนุทิสายะปุคลาอเวราอพยาปชาอนิคาสุขีอตานังปริหะรันตุสเพเหตุที่มายะทิสายะปุคลาอเวราอพยาปชาอนิคาสุขีอตานังปริหะรันตุสเพอุปะริมายะทิสายะปุคลาอเวราอพยาปชาอนิคาสุขีอตานังปริหะรันตุ สัพเพปุรัทิมายะที่สายะอัตตาภาวะปริยาปนาอเวราอัพยาปชาอนิกาสุขีอัตานังปริหะรันตุสัพเพปชิมายะที่สายะอัตตาภาวะปริยาปนาอเวราอัพยาปชาอนิกาสุขีอัตานังบริหะรันตุสัพเพอุตรายะที่สายะอัตตา ภาวะปริยาปัน,นาอเวราอภพยาปัชาอานคาสุขีอัตานาังปริหารันตุสัพเทคินายาที่สายะอตัตตะภาวะปริยาปันาอเวราอภพยาปชาอเนคาสุขีอตานาังปริหารันตุสัพเพปุรัติมายะ อนุทิศาย usted, als, no ะอัตตภาวะประิยาปนาอเวราอภยาปชาานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสเพปปชิมายะอนุทิศายะอัตตภาวะปริยาปนาอเวราอภยาปชาานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสเพอุตรายะอนุทิศายะอัตตา ภาวะปริยาปนาอเวราอพยาปชาอาน้คาสุขีอัตานังปริหารันตุสัเพ ทักขนายะอนุทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวราอพยาปชาอานคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัเพเหตุที่มายะทิสายะอัตตภาวะปริยาปนาเวราอพยาปชาอานคาสุขีอัตานังปริหารันตุสเพอุปริมายะทิสายะอัตตภาวะ ปาริยาปนาอเวราอภยาปชาอานิคาสุขีอตานังปริหะรันตุสเพปพุระทิมายะทิสายะอิติโยอเวราอภยาปชาอานิคาสุขีอตานังปริหะรันตุสัพพาปชิมายะทิสายะ อิธิโยอเวราอพยาปชาอานีคาสุขีอตานังปริหารันตุสภาอุตรายะทิสายะอิธิโยอเวราอพยาปชาอานีคาสุขีอตานังปริหารันตุสภาทักขินายะทิสายะอิตะอิธิโยอเวราอพยาปชาอานีคาสุขีอตานังปริหารันตุสภาปุระติ มายาอนุทิสายะอิทิโยอเวราอภยาปชาอานิคาสุขีอตานังบริหารันตุสภาปชิมายาอนุทิสายะอิทิโยอเวราอภิยาปชาอนิคาสุขีอตานังบริหารันตุสภาอุตรายาอนุทิสายะ อิทธิโยอเวราอัพยาปัชาอนิคาสุขีอตานังบริหะรันตุสัพาทัคขีนายะอนุทิสายะอิทธิโยอเวราอัพยาปัชาอนิคาสุขีอตานังบริหะรันตุสัพาเหติมายะทิสายะอิทธิโยอเวราอัพยาปัชาอนิคาสุขีอตานังบริหะรันตุสัพาอุปปริมายะทิตายะ อิธิโยอเวราอพยาปัชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสเพปุริที่มายะท่สายะปุริสาอเวราอพยาปัชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสเพปชิมายะท่สายะปุริสาอเวราอพยาปัชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสเพอุตะรายะท่สายะปุ ปริสาอเวราอภยาปชาอานิคสุขีอัตานังบริหะรันตุสเพธิคะทักขินายะทิสายะปริสาอเวราอภยาปชาอานิคาสุขีอตานังบริหะรันตุสเพปุระธิ มายะอนุทิ่สายะปุริสาเวลาอัพยาปัชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปชิมายะอนุทิ่สายะปุริสาอเวราอพยาปัชาอนิคาสุขีอตานังปริหารันตุสัพเพอุตะรายะอนุทิ่สายะปุริสาอเวราอพยาปัชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิ่สายะ ปุริสาอเวราอภิยาปชาอณนิคาสุขีอัตานังปริหะรันตุสเพเหทิมายะทิสายะปุริสาอเวราอภิยาปชาอณนิคาสุขีอัตานังปริหะรันตุสเพอุปะริมายะทิสายะปุริสาอเวราอภิยาปชาอานิคาสุขีอัตานังบริหะรันตุ ส Finnish, no religion, ัพเพปุราติมายะทิสายะอริยาอเวราอพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปชิมายะทิสายะอริยาอเวราอพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะทิสายะอริยาอเวราอพยาปัชชาอนิคาสุขีอัตานังบริหารันตุ สัพเพทัคขินายะทิสายะอาริยาอเวราอภยาปัชฌา,านีคาสุขีอัตานังปริหะรันตุสัพเพปุรัติมายะอนุทิสายาอาริยาอเวราอภยาปัชฌา,านีคาสุขี อตานังปริหะรันตุสัพเพปชิมายะอนุทิสายะอริยาอเวราอภยาปชาอานคาสุขีอตานังปริหะรันตุสัพเพอุตะรายะอนุทิสายะอริยาอเวราอภยาปชาอานคาสุขีอตานังปริหะรันตุสัพเพทขินายะอนุทิสายะอริยาอเวราอภยาปชาอานคาสุขีอตานังปริหะรันตุ สเพเหตุที่มายะที่สายะอริยาอเวราอภยาปช,ชาอานีคาสุขีอตานังบริหารันตุสเพอุปริมายะที่สายะอริยาอเวราอภยาปช,ชาอานีคาสุขีอตานังบริหารันตุสเพปุรถติมายะที่สายะอาณนาะ นริยาอเวราอภยาปช,ชาอานิคาสุขีอัตานาังบริหารันตุสพเพปชิมายะทิสายะอนาริยาอเวราอภยาปช,ชาอานิคาสุขีอัตานังบริหารันตุ สัพเพอ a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 n เพุตตรายะท an ี่ an สายะอนาริยาเวราอพยาปชาอานิคาสุขีอัตานังบริหะรันตุสัพเพทคินายะที่สายะอนาริยาเวราอพยาปชาอานิคาสุขีอัตานังบริหะรันตุสัพเพบุราทิมายะอนุที่สายะอนา ริยาอเวราอพยาปชาอานคาสุขีอัตานังปริหารันตุสเพปชิมายะอนุทิสายะอนาริยาอเวราอพยาปชาอานคาสุขีอัตานังปริหารันตุสเพอุตรายะอนุทิสายะอนาริยาอเวราอพยาปชาอานคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะอนาริยาอเวราอพยาปัจชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะอนาริยาอเวราอพยาปัจชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุปริมายะทิสายะอนาริยาอเวราอพยาปัจชาอนิคา สุขีอตานังปริหารันตุสัพเพปุราทิมายะทิสายะเทวาอเวราอพพยาปชาอนิกาสุขีอตานังบริหารันตุสัพเพปชิมายะทิสายะเทวาอเวราอพพยาปัชาอนิกาสุขีอตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะเทวาอเวราอพพยาปัชาอนิกาสุขีอตานังบริหารันตุสัพเพทขินายะทิส สายะเทวาอเวราอัพยาปชาอานีคาสุขีอัตานังบริหะรันตุสัพเพปุรัตทิมายะอนุทิสายะเทวาอเวราอพยาปชาอานีคาสุขีอัตานังปริหะรันตุสัพเพปชิมายะอนุทิสายะเทวาอเวราอพยาปชาอานีคาสุขีอัตานังปริหะรันตุ สัพเพอุตตรายะอนุทิสายะเทวาอเวราอภพยาปัชาอเนคาสุขีอตานังบริหารันตุสัพเพทักขินายะอนุทิสายะเทวาอเวราอภพยาปัชาอเนคาสุขีอตานังบริหารันตุสัพเพเฮธิมายะ ที่สายญะเทวาอเวราอัพยาปัช,ชาอนีคาสุขีอัตานังบริหรันตุสพเพอุปร,ริมายะที่สายญาเทวาอเวราอัพยาปัช,ชาอนีคาสุขีอัตานังบริหรันตุสพเพปุระทิมายะที่สายะ มนุสาาเวราอพยาปชาอเนคาสุขียตานังบริหารันตุสเพปชิมายะทิสายะมนุสาาเวราอพยาปชาอเนคาสุขียตานังบริหารันตุสเพอุตตะสเพอุตตรายะทิสายะ มนุษสาวราอัพยาปชาอนีคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทคีนัยยะที่สายะมนุษสาวราอัพยาปชาอนีคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพปุรัตทิมายะอนุทิ่สายะมนุษสาวราอัพยาปชาอนีคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สัพเพปชิมายะอนุทิสายะมนุสสาวราอภพยาปชาอานิกาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุตตรายะอนุทิสายะมนุสสาวราอภพยาปชาอานิกาสุขีอตานังปริหารันตุ สัพเพทักขินายะอนุทิสายะมนุสสาวราอพยาปัชาอนิคาสุขีอตานังบริหารันตุสัพเพเหติมายะทิสายะมนุสสาวราอัพยาปัชาอนิคาสุขีอตานังบริหารันตุสัพเพอุปะริ มายะทิสายะมนุสสาอเวราอพยาปัชาอานิคาสุขีอัตานังปริหะรันตุสัพเพปุระทิมายะทิสายะวินิปาติกาอาเวราอพยาปัชาอานิคาสุขีอัตานังปริหะรันตุสพเพปัชิมายะทิสายะ วินิปาติกาอเวราอพยาปชาอันิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพอุตรายะทิสายะวินิปาติกาอเวราอพยาปชาอนิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสัพเพทักขินายะ ที่สายยะวินิปาติกาอเวราอภพยาปัชาอานิคาสุขีอัตานางังบริหะรันตุสัพเพปุระทิมายะอนุที่สายยะเอาวินิปาติกาอเวราอภพยาปัชาอานิคาสุขีอัตานางังบริหะรันตุสัพเพปชิมายะอนุที่สายยะ วินิปาติกาอเวราอพยาปชาอานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสพเอุตรายะอนุทิสายญาวินิปาติกาอเวราอพยาปชาอานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุสพเพทขินายะอนุทิสายญวินิปาติกาอเวราอพยาปชาอานิคาสุขีอัตานังปริหารันตุ สเพเุทิมายะที่สายะวินิปาติกาอเวราอภยาปัชาอนิคาสุขีอตานังปริหารันตุสเพเพอุปะริมายะที่สายะวินิปาติกาอเวราอภยาปัชาอนิคาสุขีอตานังปริหารันตูติอิเมหิทะสะ หากาเรหิทิสาพระรณาเมตตาเจโตวิมุติสัพเพสังสัต,ตานานปีละนังวัชเชตวาอาปีละนายะอุปะคาตังวัเชตวาอนุปคาเตนะสันตาปังวัชเช าวาอะสันตาเปนปะปริยาทานังวัชเตาวาอาปะปริยาทานนะวิเหสังวัชเตาวาอะวิเหสายะสพเพสัตาอาเวริโนโหตุมาเวริโนสุขิโนโหตุมาทุขิโนสุขิ ตัดตาหุนตุมาทุกขิตัดตาติอิเมหิอัธะหากาเรหิสัพเพสัตตาเมตตายาติเมตตาตังรรมังเจตะยาตีติเจโตสัพพะพยาปาทะปริยุตถาเนหิมุจจะตีติวิมุตติเมตตาจะ เจโตวิมุตติจาติเมตตาเจโตวิมุตติเมตตาพรหม,มวิหาระภาวนานิธิตาบทที่19เทวตาอุนโยชนะคาถาทุกขปัตตาจะนิทุกขาพระยะปัตตาจะนิ พยาโสกป,ปัตาจะนิโสกาโหตุสเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเพหิสัมภาตังบุญญาสัมปะทังสัมเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุทัฏายะศีลังรักขันตุสัพาพาภาวนาภิรตาโหตุคัจฉันตุทเทวะ ตาขตาสัพพพุทธาพระลัตตาปัจเจกานจะยังพลังอรหันตาในจะเตเชนรักขันตุพันตามิสัพพโสหนึ่งพันสัพเหพุทธาพระลัตตาปัจเจกานจะยังพลังอรหันตาในจจะ เตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสองสัพเพพุทธาพระลปตตาปจเจกาในจะยังพลังอรหันตาในจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสามสัพเพพุทธาพระลปตาปจเจ ในใจะยังพลังอรหันตาในจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสสีสัพเพพุทธาพละปัตตาปัจเจกาในใจะยังพลังอรหันตาในจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสห้าสัพเพพุทธาพละปัตตาปัจเจกาในจะยังพลังอรหันตาในจะเตเชนะรักขัง พันธามิสัพพโสหกสัพเพพุทธาพระลปตาปเจกาในจะย,ยังพลังอรหันตาในจะเตเชนารักขังพันธามิสัพพโสเจ็ดสัพเพพุทธาพระ,พระพพลปตาปเจกาในจะย,ยังพลังอรหันตาในจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสแปด สัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกาในจะยังพลังอรหันตาในจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโสเก้าด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิฐานอนุภาพแห่งความเพียรและ อน,นิสงส์งแห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดพระสูตรพระปริศและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดแก่ข้าพเจ้าให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าจเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพเทวดาทั้งหลายจงโปรดอนุมาต อนุโมทนาในการสวดสัทยายมนมนและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอํานวยอวยพรให้แก่วัตถุมงคลพระปิตาย่อดเสรษฐีเรียนยอดเสรษฐีเรียนว้วูกศูแปตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่3สิ่งสร้างขึ้นให้เปลี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปริจจงสําเร็จศักดิ์สิทธิุการด้วยเทินสาธุ